วันนี้มิถงจะพาเด็กๆไปเรียนรู้คำศัพท์ครอบครัวของฉันที่ทะเลกันนะคะ เย่เย่ คุณปู่ นายนาย คุณย่า ไหว้กง คุณตา ไหว้โผ คุณยาย ป้าปา คุณพ่อ ม่ามา คุณแม่ เจียเจีย พี่สาว เก้อเกอ พี่ชาย เมยเมย น้องสาว ตี้ตี น้องชาย วอ ฉัน เด็กๆอย่าลืมนับสัตว์ที่เด็กๆเห็นด้วยนะคะ แล้วบอกให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะ 再见。